ดีครับวันนี้ไออาจารย์แม่มาทำอะไรครับเนี่ย
มาบริจาค ไอ้แมสแล้วก็
เจลแอลกอฮอล์ให้กับ
เจลแอลกอฮอล์
บุคลากรทางการแพทย์นะครับ
แล้วก็น้ำใช่
อยู่ที่อำเภอสระใครใช่ไหมครับ
อำเภอสะไครค่ะ
โรงพยาบาลสนามนะครับตอนนี้
โรงพยาบาลสนามค่ะ
ก็สู้ไปด้วยกันนะครับให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิด -19 นะครับผม
โอเคค่ะ
นี่นะครับอุปกรณ์ที่เราจะไปบริจาคกัน
ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ
นะครับ โอเค วันนี้ก็ อาจารย์แม่นะครับในประธานที่ปรึกษานะครับที่ปรึกษาของ มาดามพัด
แม่ครูมอบน้ำเหรอคะ
ใช่ครับวันนี้ก็ผม
โอเคค่ะลูกมา
นะครับ
เออ
ครับ
จ้ะ
มันก็มีบางอยู่เดี๋ยว แล้วก็จะมีหมู่หนึ่งน้ำเสียมามอบข้าว ที่มีไม่กี่คนที่เรียกบอกง่ายแล้ว แต่ว่าเลยเขามาเคลียร์เงินให้เสมียนจ่าก็คือ สองสาม
วันนี้ทางอาจารย์แม่ก็ได้มามอบ แพ็คน้ำนะครับให้ทางท่านนายอำเภอ
น้ำมอบหน่อย
ยกแพ็คน้ำหน่อยครับ
ยกเป็นตัวนี้ก็ได้ค่ะตัวนี้ก็ได้เบาดีค่ะ
เป็นแอลกอฮอล์ โอเคครับตอนนี้ก็ มอบแล้วนะครับผม
อืม